สวัสดีครับ เราก็มาต้มน้ำกินกาแฟเหมือนเดิม เนื่องจากโอไมครอนเข้ามาเยี่ยมเยียนเรา วันนี้ก็กักตัวที่เดิมครับที่บ้านสบายใจ ไม่ใช่สิ ที่ทำงานกินนอนที่เดียวกันนะครับ เพื่อที่จะกินกาแฟให้อร่อยนะครับ 3 แก้วนะครับ ดูนะครับ อันนี้ใส่เข้าไป จะดูดน้ำขึ้นไปแล้วครับ สุดแสนที่จะวิเศษสำหรับคอกาแฟ ไซฟอนครับ เป็นกรรมวิธีไซฟอนที่ใครชอบก็ทำกินได้เลยนะครับ บางๆ เบาๆ ไม่ต้องมาก จะเป็นกาแฟบริสุทธิ์เลยครับ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ปิดแก๊สนะครับ คนไปอีกครั้ง มาดูนะครับ กาแฟเราจะลงมา ความบริสุทธิ์ของกาแฟนะครับ เราจะรับประทานกันร้อนๆเลย ดูที่ว่าจะเป็นอย่างไร แก้วนะครับ อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อย ลากเก้าอี้คอยดูนะครับ ไฮไลท์ของกาแฟเรา ก็ยังรสชาติดีเหมือนเดิม สุดยอด รับรองรสชาติเด็ดแน่นอนครับ